เจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย รายการศาสนาในวันนี้ก็คงพูดเรื่อง ความยุติธรรม โดยศึกษาจากตัวละครในรามเกียรติ์ คือพฤติกรรมของท่านเหล่านั้น ทีนี้เรามามองกลับไปดูที่นางสีดา นางสีดานั้นตลอดเวลาเนี่ยท่านไม่ได้รับความยุติธรรมมาเลย เกิดมาพ่อก็ให้ทิ้งน้ำเสีย ก็ดีมีภาชนะใส่หน่อย แล้วก็รอดไปได้ เพราะพระมหาชนกช่วยไว้ และหลังจากนั้น ท่านก็ได้เป็นมเหสีของพระราม ก็มาอยู่กันดีๆที่อโยธยานั่นแหละ แต่จากนั้นเราจะพบว่าท่านก็ ถูกรังแก จากทศกัณฐ์ วางแผนกัน แล้วก็จากนั้นก็อาศัยความเป็นผู้หญิงที่อ่อนแอ ก็แพ้ต่อฤทธิ์ทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์ก็ มาอุ้มหนีไปทางอากาศ แม้แต่แหวน ก็ถูกทศกัณฐ์แย่งเอาขว้างนกสดาอยู่พัด แล้วก็ฝากแต่ผ้าสบายกับแหวนเอาไว้ในระหว่างทาง แล้วก็ที่ซ้ำร้ายอย่างยิ่งก็คือถูกกักขังอยู่ที่กรุงลงกาตั้ง14 ปี พอจะกลับมาเนี่ย กลับมาอยู่ร่วมกับพระราม พระรามเกิดระแวงซะอีกว่าไปอยู่กันตั้งนานมันน่าจะมีอะไรกับทศกัณฐ์อยู่บ้าง แล้วพระนางก็ต้องลุยไฟ หลังจากผ่านการลุยไฟไปแล้วอยู่กันพอสมควร จนเสร็จศึกเรื่องรามเกียรติ์เอากลับไปเมือง น่าจะอยู่ร่วมกันโดยปกติสุข อ้าวไปมีปัญหากับพระรามอีก เพราะว่าไปเขียนรูปให้ ปีศาจนางอดุลเขาดูรูปทศกัณฐ์ ก็เธอปลอมเป็นนางทาสีอยู่ตรงนั้นแหละ เขียนรูปทศกัณฐ์ให้ดู พอเขียนเสร็จเนี่ย ปีศาจอดุลก็เข้าสิงในรูปลบไม่ออก ก็ไปซ่อนไว้ใต้ พื้นที่นอน พระรามเห็นเข้าก็หึง โกรธกริ้วจนรับสั่งให้พระลักษณ์เอาไปฆ่า ก็ดีที่พระลักษณ์ไม่ยอม แล้วก็ช่วยเหลือไว้ อ้าวก็ไปอยู่กับฤาษี ก็ไปคลอดพระมงกุฎ ฤาษีก็นิรมิตพระลบมาให้ พระรามพอรู้เข้าก็ไปง้องอนขอ ให้กลับไปอยู่ร่วมกัน ก็ต้องพรากจากลูกอีกแล้ว นี่คือเราเห็นว่าคนที่อ่อนแอภายในสังคมเนี่ย มันไม่มีอิสระ ในส่วนตัวของตัวเอง จะต้องถูกบังคับขู่เข็นด้วยประการต่างๆ แล้วผู้หญิงส่วนใหญ่ก็จะโดนอย่างนั้นนะ โดนรังแกการฉุดคร่าอนาจารการกระทำชำเราการข่มขืน การล่วงละเมิดโดยวิธีการต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องแปลกว่าคนกับคนเนี่ยทำไมต้องทำอย่างนั้น มันก็หาคำตอบไม่ได้เพราะว่ามันมีทั้งโลกอะ แต่แสดงอย่างหนึ่งว่า ผู้หญิงจะไม่ค่อยได้รับความเป็นธรรม ในหลายๆเรื่องนะฮะ ในปัจจุบันบางประเทศยิ่งอาการหนักเลย ทีนี้ถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้วก็อยู่ร่วมกันโดยปกติสุขได้ยาก วันก่อนนี่ได้ดูรายการก็สัมมนา ของห้าศาสนา มีตัวแทนทั้งห้าศาสนานั่นแหละมาร่วมกันแสดงความคิดความเห็นที่ จะสร้างความปรองดองสมานฉันท์ขึ้นภายในชาติบ้านเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือระหว่างศาสนิกในแต่ละศาสนา เจ้าคุณศรียานโสภณวัดพระรามเก้าเป็นตัวแทนของพุทธ ก็ได้ฟังหน่อยหนึ่งเพราะว่าเขาถ่ายทอดไม่มาก แล้วจากนั้นก็เป็นอิสลามพูดแต่ว่าเสียงไม่ออก ซิกตอนซิกพูดเสียงก็ไม่ออก แต่ว่าตอนคริสต์พูดเนี่ย ก็ไม่ทราบนิกายไหน แต่ก็บอกว่ารัฐบาลยอมรับพวกเราห้าศาสนา เรียงเป็นลำดับก็คือเป็นพุทธเป็นอิสลามเป็นคริสต์ เป็นพราหมณ์ฮินดูแล้วก็เป็นซิก แต่ก็เรียกร้องรัฐบาลเป็นตัวอย่างที่ดีของศาสนิกในศาสนา ทีนี้ใน5ศาสนาแสดงว่าศาสนิกของพุทธนี่มันมากกว่าเพื่อน เพราะศาสนาพุทธก็ต้องเป็นพี่ใหญ่ แต่เปรียบแล้วรัฐบาลก็เหมือนกับพ่อ ศาสนาพุทธก็เหมือนกับพี่ เมื่อพ่อทำไม่ได้เนี่ยพี่ก็ต้องทำตัวอย่างที่ดีให้ แต่ข้อความต่อไปจะเป็นยังไงก็ไม่ทราบ ถามว่าคิดอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าล่ะ ต้องการจะทำอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่า เราเห็นว่าปัญหาทางศาสนานั้นมีความขัดแย้งหยุมหยิมกันอยู่ตลอด พุทธกับพราหมณ์ฮินดูกับซิกนั้นแน่นอนไม่มีความขัดแย้ง อยู่กันที่ไหนก็ได้ คริสต์อาการก็ไม่ค่อยเด่นชัดนะฮะแต่ว่าเขาก็เล่นใต้ดินอยู่เยอะ แต่ปัญหาใหญ่เนี่ยมันมาจากอิสลาม ซึ่งก็มีจำนวนศาสนิกรองจากเราแต่ก็รองกันอย่างห่างไกลนะฮะ คือเขามียังไงก็ไม่เกิน4 ล้านนะ ก็จะพูด7 ล้าน8 ล้านถึง20 ล้านอะไรก็ว่าไปเถอะแต่จริงๆมันไม่เกิน4 ล้านหรอก สำมะโนประชากรเขาบอกไว้ชัดเจนสำนักงานสถิติแห่งชาติก็บอกไว้อย่างชัดเจนว่า ศาสนิกไหนมีจำนวนเท่าไหร่ แต่ปัญหาสำคัญว่าเรามีความจริงใจหรือเปล่าล่ะ เราพร้อมที่จะให้ความเป็นธรรมแก่กันและกันหรือไม่ อย่างยกตัวอย่างเช่น มีการเรียกร้องเรื่องขอให้ศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติ วันก่อนก็มีพระเข้ามาชวนคุย บอกว่าเราต้องยอมรับความจริงนะ คือคำนี้เนี่ยมันเป็นปัญหาแล้ว พูดเมื่อไรก็ทะเลาะกันทุกที เพราะทำไมเราไม่หาคำที่มันมีความหมายอย่างเดียวกัน แล้วที่จริงเขาค่อนข้างหนักแน่นกว่า บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญเลย ประเทศไทยมีศาสนิกที่ทางรัฐบาลรับรอง5 ศาสนา แล้วก็เรียงลำดับศาสนาไป ถือว่า ศาสนิกในศาสนานั้นๆมีศาสนาที่ตนนับถือเป็นศาสนาประจำชีวิต อันนี้มันจริงนะ แต่ถ้าประจำชาติเนี่ยแล้วจะเอาคนศาสนิกในศาสนาอื่นไปไว้ที่ไหนล่ะ ก็อยู่ในชาติเดียวกัน มันก็จะเกิดปัญหาความแตกแยกระหว่างชาติ มีการรณรงค์มีการอะไรกัน อามาก็เขียนหนังสือพูดจาไปตามสมควร แต่เราก็ มันมีความรู้สึกลึกๆแหละว่าถ้าเอาอย่างนี้มันไม่ได้หรอก มันเหมือนกับเราคิดจะตั้งกระทรวงพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมไทยเนี่ย บอกว่าถ้าตัดคำว่าพระพุทธศาสนาออกและวัฒนธรรมมัธธรรมว่าไว้แต่คำว่าไทยเนี่ยออก มันกลายเป็นกระทรวงศาสนาและวัฒนธรรม ไปได้ คือการประนีประนอมกันเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญ เราอยู่ร่วมกันในประเทศเดียวกันไม่ว่าจะเอาเฉพาะตัวเองไม่ได้ คืออะไรก็คือไม่ยุติธรรม ทีนี้เรากลับมาที่เรื่องของ ทศกัณฐ์ เราจะเห็นว่าทศกัณฐ์เนี่ย พอมาถึงจุดหนึ่ง เมื่อกองทัพของ พระรามมาตั้งค่ายประชิดอยู่ ก็ส่งพวกออกไปรบกันมากมายก่ายกองนะฮะ แล้วในสุดก็ตายหมดตอนปลายๆเนี่ยทศกัณฐ์ชักจนแต้มแล้ว ก็เลยคิดว่าจะไปอาศัยท้าวมาลีวราช เพื่อท้าวมาลีวราชเนี่ยมาพิพากษาตัดสิน ให้พระรามกับพระลักษณ์เนี่ยถอนกองทัพกลับออกไป คือท้าวมาลีวราชกับพระรามพระลักษณ์เนี่ย มันเกี่ยวข้องกันในกรณีที่ พระรามพระลักษณ์นี่เป็นหลานท้าวอัชบาล ท้าวอัชบาลก็เป็นพระราชบิดาของท้าวทศรถ ทศกัณฐ์นั้น เป็นราชวงศ์พรหมเมธ แล้วก็ท้าวมาลีวราชนะมีฐานะเป็นอัยกาคือเป็นปู่คล้ายๆกับปู่น้อย รู้สึกจะเป็นน้องของปู่ทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์ก็หวังอย่างนั้น เลยก็ส่งคนไปนะฮะ ส่งคนไปกราบทูลขอให้ท้าวมาลีวราชมา เพื่อช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ให้ พระรามพระลักษณ์ท่านไม่รู้จักหรอกท้าวมาลีวราชว่าใคร ว่าคือใคร แต่สอบถามเสนาของท่านซึ่งมีอายุเป็นร้อยปี แล้วก็เล่าประวัติโบราณให้ฟัง ว่าท้าวอัชบาล นั้นได้ เป็นเพื่อนกับท้าวมาลีวราชว่าความ เป็นท้าวมาลีวราช ท้าวมาลีวราชนี่เราเห็นถึงความเป็นธรรมของท่าน แทนที่จะเข้าไปที่ลงกาท่านไม่ยอมเข้า ท่านไปตั้งค่ายอยู่อีกแห่งหนึ่ง ซึ่งก็ห่างจากค่ายของทศกัณฐ์กับพระราม พอๆกัน แล้วในที่สุดก็ ทศกัณฐ์ก็ไปให้การ ก็จริงปนเท็จเท็จปนจริงจากเรื่องที่เล่ามาแล้วเนี่ย แต่ในที่สุดก็สั่งให้พระรามเข้าเฝ้า พระรามพระลักษณ์กับบริวารก็มาเข้าเฝ้าเพราะว่ารู้รายละเอียดว่าท้าวมาลีวราชเป็นใครก็คือพระอัยกาองค์หนึ่ง พอแสดงความอ่อนน้อมเรียบร้อย ท้าวมาลีวราชจึงสอบถามพระรามว่าทำไมมาอยู่ป่าทำไม น่าจะครองอโยธยา พระรามก็เล่าให้ฟังอย่างที่กล่าวไว้เป็นด้วยแม่ไกยเกสีเทวีมืดมัวโมหัน ขอสัตว์ปิตุรงค์ทรงทันให้พระพุทธนั้นผ่านธานี กำจัดข้าออกจากนคเรศให้ทรงเครื่องเพศเป็นฤาษีอยู่ป่ากำหนด14 ปีหลานนี้จึงต้องมาเดินไพร ทีนี้พอมาถึงกรณีของขัดแย้งกับทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์เล่าเท็จปนจริงไว้ก่อนนะคือไปส่งทูตไปเล่าทีหนึ่งแล้ว แล้วพอมาทศกัณฐ์เข้าเฝ้าทศกัณฐ์ก็เล่าตามที่ให้ทูตไปเล่า มันคล้ายๆจะเป็นเรื่องจริง แต่ทูตนั้นไม่รู้อะไรหรอก แต่ว่า กราบทูลตามที่ท้าวทศกัณฐ์ได้บอกให้กราบทูล ท่านกราบทูลว่า ข้ากับพระลักษมณ์อนุชาตามมาปรนธบัตรไอ้นี้นางสีดานะฮะนางสีดากราบทูล เป็นด้วยแม่กายเกสีเทวีมืดมัวโมหันขอสัตว์ปิตุรงค์ทรงทันให้พระพุทธนั้นผ่านธานีกำจัดข้าออกจากนคเรศให้ทรงเครื่องเพศเป็นฤาษี อยู่ป่ากำหนด14 ปีหลานนี้จึงต้องมาเดินไพร อนางสีดานงลักษ์กับวงพระลักษ์กันแสงให้ตามข้ามาอยู่พนาลัยเป็นเพื่อนยากไร้กับนัดดา วันหนึ่งจึงมีกวางทองผิวพรรณผุดผ่องนางเลขาเดินลัดตัดทรงเข้ามาอย่างหน้าประคันตกุดี สีดาเห็นเป็นหน้าชมนักก็ขอให้ข้าพระองค์ติดตามไปก็อย่างที่เล่าไว้ในตอนต้น ทีนี้ปัญหาว่ามันเป็นความขัดแย้งระหว่างตัวข้อเท็จจริงเนี่ยมันเป็นความขัดแย้ง ของพระรามกับพระลักษณ์ อันนี้ไม่มีกฎหมายวัดแต่ว่ามีธรรมะวัด คือใช้ธรรมะเป็นเครื่องวัด ท้าวมาลีวราชก็บอกให้ เสนาฝ่ายพระรามพระลักษณ์ แล้วก็ฝ่ายของเทวดา ไปเชิญนางสีดามา ไปเชิญนางสีดามาพบ นางสีดาพอรู้ว่าใครเป็นใครแล้วจะได้พบกับพระรามพระลักษณ์ด้วยก็ดีและไทยก็รีบมา มาถึงท้าวมาลีวราช พอเห็นนางสีดาก็ ตะลึงนะฮะคือรู้สึกว่า นี่เองเป็นเหตุให้ทศกัณฐ์เขา ต้องยอมตาย ไปจนถึงก็ไปแย่งมา นางสีดาได้กราบทูลว่า จับกราบทูลต่อจากข้อความที่ว่ามาไว้มาแล้วบอกว่า ข้ากับพระลักษณ์อนุชาตามมาปรนนิบัติภูธร อยู่ริมโคทาวารีแถบที่แนวเนินสิงขอนวันหนึ่งกวางทองพนาดรบทจรมาใกล้ตำหนักไพร ข้าเห็นเป็นหน้าชมนักให้มีใจรักจากใครได้ จึงวอนพระรามให้ตามไปจับกวางที่ในพนาวัน บัดเดี๋ยวได้ยินสำเนียงเหมือนเสียงพัสดารังสรรค์ จึงสั่งให้องค์พระลักษณ์นั้นไปช่วยทรงทันราวี จึงทศเสียนขุนยักษ์ไปลอบลักฆ่าพาหนีหลานรักได้บอกว่าผัวมีอสุรีไม่ฟังวาจา พบสดายุที่กลางทางเข้ากั้นกลางชิงชัยกับยักษ์สาบอกว่าเป็นเพื่อนพระจักรากลับฆ่าปักษาลงวายปราณ พึงสังเกตนะอาการอายุติธรรมภายในใจของทศกัณฐ์ ใครจะเป็นยังไงก็ตาม ขอให้ข้าบรรลุวัตถุประสงค์ก็แล้วกัน ผลประโยชน์ขัดกันก็บรรลัยตายใช้ได้ครั้งหนึ่งจึงจะดี สร้างความเดือดร้อนให้แก่คนป่วนไปหมดเลย ขอการบรรลุ วัตถุประสงค์ของตัวเองเท่านั้น ครอบครัวของมารีครอบครัวของสดายุ คนนอกครอบครัวก็ตายจากไปโดยไม่ได้สาระประโยชน์อะไรขึ้นมา พระรามพระลักษณ์สีดาอยู่ร่วมกันด้วยความรักความเคารพความภักดีต่อกัน แม้จะเป็นป่าแต่มากไปด้วยความสุข แต่ด้วยแรงริษยาโมหะของทศกัณฐ์เพียงคนเดียว ต่อจากนั้นอีกไม่นานความสุขได้หายไปจากใจของคนจำนวนมาก พระรามเองก็เป็นทุกข์พระลักษณ์เองก็เป็นทุกข์ ปรากฏว่าสามพระชนนีที่อโยธยาพอรู้ข่าวก็เป็นทุกข์ นางสีดาแน่นอนแหละถูกขังอยู่ในปราสาทมันก็เป็นทุกข์ ไอ้ทศกัณฐ์เองก็เป็นทุกข์ว่าไม่บรรลุเป้าประสงค์สักทีนึง นั่นคือแรงของความอยุติธรรม พอมันเกิดขึ้นมันแพร่กระจายความเดือดร้อนไปสู่กลุ่มคนอเนกอนันต์ เป็นนั้นมาก พระรามเองก็ตามกวางไปตาม ความจำพระทัยที่จะต้องทำ เพื่อรักษาน้ำพระทัยของ พระนางสีดาเอาไว้ พอได้ยินเสียงร้องยิ่งก็ไปกันใหญ่เลย ตรงนี้เราจะเห็นว่าความริษยาความสิเนหาความหลงความคึกคะนองในฤทธิ์อำนาจของตน เป็นการจุดประกายความวิบัติให้เกิดขึ้นแก่ทุกๆฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับทศกัณฐ์ ไปตรงไหนเราจะเจอริษยาเราจะเจอสิเนหาเราจะเจอความหลงเราจะเจอความอาฆาตมาตร้ายเราจะเจอความคึกคะนอง ของบุคคลเหล่านั้น คือต่างคนต่างเข้าใจว่าตัวเองมีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมาก เป็นการรู้เราแต่ไม่รู้เขา เพราะฉะนั้นจึงพ่ายแพ้ด้วยประการทั้งปวง ถ้าหากเรามองให้เป็นกระบวนการทุกอย่างมาจากกิเลสภายในใจของทศกัณฐ์เป็นประการสำคัญ เพื่อเป็นการตอบสนองความต้องการของกิเลสใจจะมากไปด้วยอารมณ์ แต่เพราะไปเกี่ยวกับชีวิตหลายท่าน ผลที่ทุกท่านได้รับ การบอกจากทศกัณฐ์ก็ได้รับคือความอยุติธรรม เพราะอะไรเพราะไปหกพระประยุรญาติทั้งนั้นเลย พระประยุรญาติที่มารบแทนนั้นเข้าใจว่าเป็นเรื่องจริง แล้วก็เป็นเรื่องฉันทาคติโมหคติดังกล่าว ความไม่ชอบธรรมความไม่ถูกต้องเรื่องรามเกียรติ์เกือบตลอดเรื่องจึงเป็นเหมือนคนปลูกต้นสะเดา ผลที่เกิดจากการปลูกต้นสะเดาเนี่ยจากรากถึงปลายล้วนแต่ขมกับขมเท่านั้นเอง ปัญหานี้เรารู้กันแสนรู้ เราก็เรียนเราก็รู้เรื่องอะไรมามากมายไกลกอง แต่เราก็แก้ไขอะไรไม่ได้ ปัญหาเรื่องความยุติธรรม ก็ยังนึกไม่ออกหรอกว่า จะแก้ไขยังไงนะ เพราะว่าเราไม่มีอำนาจไม่มีหน้าที่ไม่มีตำแหน่งสมมติว่ามีอำนาจมีหน้าที่มีตำแหน่งก็ไปทำไม่ได้ เพราะเราจะต้องการให้คนมีความสำนึกถึงความยุติธรรมเสมอภาคกันเนี่ยมันไม่ได้ คนเหมือนกันแต่ว่าไม่เหมือนกัน นี่คือหลักความจริง ดังนั้นเราจะพบว่าการที่ เรื่องรามเกียรติ์ลากยาวไปมากจุดเรื่องเริ่มต้นหลักเนี่ยมาจากความชั่วภายในจิตของทศกัณฐ์ ถ้าเรามองกลับไปที่ดำรัสพระพุทธดำรัสนี่จะพบว่า พระเจ้าทรงแสดงไว้ว่าอกุศลบูรสามประการคือโลภโกรธหลง อย่างใดอย่างหนึ่งที่บุคคลให้บังเกิดขึ้นแล้ว อกุศลธรรมอย่างอื่นที่ยังไม่บังเกิดจะบังเกิดขึ้นที่บังเกิดขึ้นแล้วจะเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นเหตุนั้น ควรละเท่านั้นเอง หมายความเราสนองงานของกิเลสไม่ได้ กิเลสเขามีให้ลดให้ละ แน่นอนเรายังเป็นมนุษย์สามัญธรรมดาอยู่ในโลกนี้ เราไปดับกิเลสเลยทีเดียวไม่ได้แต่ว่าบางข้อมันก็ดับได้นะไม่ใช่ว่าดับไปได้ทุกข้อ ก็ลองสังเกตว่าครอบครัวที่มีความรักใคร่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มันจะไม่มีอาการของกิเลสแรงๆมันจะไม่มีโทสะแรงๆมันจะไม่มีโลภะแรงๆและแม้แต่ราคะเอง ของคู่สามีภรรยา ก็จะไม่แรง เพราะถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแรงก็จะต้องนอกใจอีกฝ่ายหนึ่ง เพราะในการครองเรือนครองสุขที่จริงมันก็คุมกิเลสได้อยู่แล้ว วันใดกิเลสมันกำเริบขึ้น คุมอยู่ไม่ได้ ก็จะเกิดเป็นปัญหา แตกแยกกันภายในครอบครัว จากช่วงที่นางสัมมนขาลงรักพระรามมีความรุนแรง จนถึงคิดจะแย่งมาเป็นคู่ครองของตนนั้น เห็นว่าความคิดของนางเดินไปตามกระแสของความรักพระรามอย่างรุนแรง ความริษยานางสีดา ความโกรธความเกลียดต่อนางสีดา แล้วก็ ที่รุนแรงและเหตุผลอันเป็นอาการของโมหะหรือความหลง ประเด็นของเรื่อง จนกลายเป็นโกรธพระลักษณ์ที่ลงโทษเธอรุนแรงมากขึ้น ถึงขนาดไม่ยอมอยู่ร่วมกัน แต่เพราะตระหนักดีว่าตนไม่อาจเอาชนะพระลักษณ์ได้การไปหาแนวร่วมมาช่วยเหลือของทศกัณฐ์จึงในเชิงของความคาดหวัง เป็นเช่นเดียวกันกับการคาดหวังว่าตนจะรับการช่วยเหลือจากท้าวมาลีวราช ผู้เป็นพระอัยกาของตน แต่เพราะว่าท้าวมาลีวราชเนี่ยทรงมากด้วยคุณธรรม ที่สำคัญคืออุเบกขาญาณ ท่านคิดภายในพระทัยเมื่อตอนไปเห็นนางสีดาเนี่ย บอกว่าแต่ตัวกูผู้มีอุเบกขาญาณจึงสังหารเสียได้ไม่ใช่ดี อุเบกขาคืออะไร คือการวางใจเป็นกลาง ไม่ตกอยู่ภายใต้ของความยินดียินร้ายคือไม่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของความรักความชัง เราลองสังเกตว่า ทศกัณฐ์เป็นหลานในไส้ พระรามเป็นหลานของพระสหายรัก นางสีดาก็เป็นสะใภ้เป็นหลานสะใภ้ของท่าน แต่ท่านไม่ได้มองที่ทศกัณฐ์เป็นใครพระรามเป็นใครนางสีดาเป็นใคร แต่มองที่ว่าใครทำอะไรอย่างไร แล้วมันยุติธรรมหรือไม่ยุติธรรม ถ้ายุติด้วยธรรม มันก็คนนั้นคือถูกต้อง เพราะเขากระทำที่ถูกต้อง เพราะหลักการเหล่านี้เป็นหลักการที่ ใช้ผ่านการใช้ปัญญาอุเบกขาเป็นปัญญานะเป็นลักษณะของปัญญา พระเจ้าทรงแสดงหลักการพินิจพิจารณาเรื่องทั้งหลายที่เกี่ยวกับความยุติธรรม ว่าใช้ปัญญาพิจารณาโดยรอบคอบแล้ว ตำหนิคนที่ควรตำหนิเมื่อเขามีการกระทำที่ควรตำหนิ ดูที่การกระทำของเขาไม่ดูที่เขาเป็นใคร แต่ดูที่เขาประพฤติยังไง ใช้ปัญญาพิจารณาเทียบเคียงโดยรอบคอบแล้วยกย่องคนที่ควรยกย่องเมื่อเขามีการกระทำที่ควรยกย่อง ใช้ปัญญาพิจารณาเทียบเคียงโดยรอบคอบแล้ว ให้ความเคารพนับถือแก่คนที่ควรแก่การเคารพนับถือเมื่อเขามีการกระทำที่ควรแก่การเคารพนับถือ วนุเบกขาเป็นอาการของปัญญาคือเพ่งดู แล้วก็ไม่สะสมอารมณ์ ไว้ภายในใจ ถ้าฟังลองสังเกตสมมติว่าเราดูละครอะไรก็ได้นะ หรือว่าในการใช้ชีวิตประจำวัน เวลาพบปากกับคนบางคนเรารู้สึกรักคนบางคนเรารู้สึกเกลียดคนบางคนรู้สึกเฉยๆ ไอ้เฉยๆไม่ค่อยมีปัญหาหรอก มีปัญหาที่เรารู้สึกรักกับรู้สึกชัง พวกนี้มันไม่จบตรงที่เห็น แต่มันจะติดจิตมาจนถึงนอนนะฮะอาจจะอยู่หลายวัน อาจจะอยู่นานๆ จะโกรธแรงหรือว่ารักแรง ก็อย่างเนี้ยอย่างนางสมณขาอย่างทศกัณฐ์ เพราะถ้าเราคุมความรู้สึกในแต่ละวันได้ ไม่ปล่อยความรักความชังครอบงำจิตใจที่เรียกว่าไม่ยินดียินร้าย คือไม่โกรธไม่เกลียดใครไม่รักไม่ชังใครเป็นพิเศษ เพราะหลักการในพุทธศาสนาท่านจึงไม่ค่อยสอนเรื่องรักนะฮะ แต่จะพูดเรื่องเมตตา เพราะเมตตาเป็นลักษณะของความคิดที่อภิบาลโอบอุ้มคุ้มครองปกป้องรักษาอภิบาล ปรารถนาการอยู่ร่วมกันโดยไม่มีเวรไม่มีภัยไม่เบียดเบียนกันไม่ประทุษร้ายกัน ประการจะเห็นชีวิตแต่ละชีวิตเป็นอยู่ดีมีสุขตามสมควรแก่ฐานะของตน แต่ความรักมันมุ่งตอบสนอง สามีรักภรรยาภรรยารักสามีก็ต้องการให้ตอบสนองซึ่งกันและกัน พ่อแม่รักลูกลูกรักพ่อแม่ก็เหมือนกันแหละ คือจะต้องเป็นรูปกิริยาปฏิกิริยาที่ตอบสนองในเชิงเดียวกันคือเชิงบวกด้วยกัน ถ้าไม่งั้นความรักก็เป็นโทสะได้ แต่เมตตามันเป็นโทสะไม่ได้หรอก แต่มันจะกลายเป็นอุเบกขา เขาไม่เป็นไปตามที่เราอยากให้เป็นไป มันก็เป็นเรื่องกรรมของเขา เขาพิจารณาไปตามกรรม คนเรามีกรรมเป็นของตนจะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ใครทำกรรมมาได้ไว้จะดีหรือชั่วก็ตามจะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น พระอุเบกขาญาณของท้าวมารีวราชเนี่ย ทำให้ท่านเป็นตัวอย่างที่อ้างอิง เรื่องเทพเจ้าแห่งความยุติธรรม ก่อนที่เปาบุญจิ้นจะแพร่หลายเข้ามาในประเทศไทยเนี่ย ในสังคมไทยเนี่ยใครยุติธรรมเขาก็เรียกว่าท้าวมารีวราช เพราะว่าสมัยนั้นก็เรียนหนังสือเรื่องรามเกียรติ์ตอนท้าวมารีวราชว่าความ คนก็ยกย่องชื่นชมท้าวมารีวราชกัน ต้องฟังทั้งหลาย รายการศาสนาในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไปบูรณนธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี